สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผม วันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel อีกครั้งหนึ่งครับผม วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสครับ วันนี้มาอัปเดตช่วงเช้าท่านผู้ชม เราก็ได้แต่งชุดพนักงานเป็นที่เรียบร้อยครับผม เพราะว่าถ่ายคลิปเสร็จก็จะเดินทางไปทำงานท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาอยู่ฝายน้ำล้นเช่นเคยครับ เป็นฝายที่น้ำแห้งมาหลายปีแล้วครับท่านผู้ชม ไม่มีวันว่าจะมีน้ำสักทีครับผม มา 3-4 ปีครับผม ก็ฝายนี้ครับ ผมเคยมาอัปเดตหลายครั้งแล้วครับผม แต่มาครั้งนี้ก็ โอ้โห ไปคนละทิศไปคนละทั่วครับผม ไปคนละทิศไปคนละขั้วครับ พอดีก็อาจจะพูดติดขัดหน่อยครับผม <laughs> ก็ไม่ได้ค่อยพูด ไม่ได้ค่อยลงคลิปครับผม วันนี้ครับที่ยืนจุดนี้ครับ ก็เป็นจุดที่ผมจะเดินลงไปในอ่างในฝายครับผม ครับ ผมก็เคยมาทำหลายครั้งครับผม ก็เลยมาลองมาทำ นานทีครับจะมาทำครับผม ลองจะมาดูครับ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม วันนี้เราอาจจะพูดติดขัดหน่อยฮะเนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคครับผม ไป เดี๋ยวเราให้ดูกล้องหลังนะครับผม ครับ ตอนนี้ครับก็เขาก็ได้ตัดหญ้าครับผม นี่ครับผม แต่ก่อนก็ทางนี้ก็เป็นทางรถ 10 ล้อครับผม มาจกบ่อ เอาดินไปถมทางครับ สมัยแต่ก่อนครับผม ก่อนนะบ่อเนี้ยตื้นมากครับ ประมาณเชียงเข่าครับ ตอนนี้เขาก็ช่วงที่พัฒนาเนาะ เขาอะไรนะ ทำทางครับ ยุคนั้นเขาทำทางครับ ก็เอาอาศัยว่าบ่อนี้ครับ จกดินเอาไปทำทางถนนครับ ลาดยางครับผม แถวหมู่บ้านครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็เป็นทางรถ 10 ล้อขึ้นครับ เห็นไหมครับผม เมื่อวานเนี่ยผมก็ยังเดินดูก็ยังรกเลยครับผม เนี่ยเขาก็ได้ตัดหญ้าครับ ไปให้วัวครับผม ไป เดี๋ยวเราก็จะเดินดูเนาะครับ อันนี้เขาเรียกว่ารังนกกระจาบครับท่านผู้ชม เป็นรังตัวผู้ครับ ตัวผู้ครับ ก็บรรยากาศอาจจะครึ้มฝนหน่อยครับผม แต่อากาศตอนเช้าอาจจะเย็นบริสุทธิ์ครับ เย็นสบายครับผม ไป ฝั่งนี้ก็หนึ่งรังครับ รังนกกระจาบครับ ตัวผู้ครับ ฝั่งนี้ก็ตัวผู้ ตัวผู้ ตัวผู้ โอ้ เยอะมากเลยท่านผู้ชมครับ ถ้าเป็นตัวเมียครับ รังอาจจะยาวครับผม รังทางเข้ายาวครับ เห็นไหมครับ ที่ผมชี้ดูครับ นี่ครับ เห็นไหม รังนี้อาจจะเป็นรังที่สร้างมานานแล้วครับผม ถ้าเป็นหญ้าเขียวๆแบบนี้ครับ เพิ่งสร้างครับเนี่ย เขียวเนี่ย ฝั่งนู้นก็เห็นไหมครับ มีรังตัวเมีย นี่ครับผมที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่ครับผม ถ้าเขาไม่ได้มาตัดหญ้าให้วัว อาจจะมองไม่เหมือนบ่อแล้วผม เหมือนแบบป่าดงป่าหญ้ารกครับ ไม่มีแบบ ถ้าแบบโครงการพัฒนาบ่อเนาะ แค่ไม่ต้องลอกครับผม แค่เอาแค่พวกหญ้าอะไรออกนะ มันจะดูแบบเป็นบ่อนงบ่อน้ำนะครับผม ถ้ามองไปเนี่ย เขาบอกว่า เอ้ย ทำไมบ่อมันแคบจัง มันไม่ได้แคบครับผม มันกว้างครับ มันรกแค่พวกหญ้าพวกอะไรครับผม เลาะฝั่งเลาะอะไรครับผม ถ้าทำความสะอาดนะ ผมว่าดีเลยครับ ครับ กล้องอาจจะมืดหน่อยครับผม เพราะว่าแสงยังไม่มีครับผม พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย ไม่เป็นไรเนาะ เราเอาตามบรรยากาศที่เราถ่ายทำได้ครับ นี่รอยเขาไปเกี่ยวให้วัวให้อะไรครับผม ครับ รอยเอารถลงมาครับเนี่ย ตรงรถไถ ดีครับผม บ่อก็ได้สะอาดๆ เนาะ แต่ก่อนจุดเนี้ยลึกครับเนี่ย ลึกมากเลย แต่ก่อนมันเป็นแบบเป็นชันลงครับ ตอนนี้ก็น้ำมันไหลลงมาเนาะ มันเอาดินมาด้วยครับผม ทำให้พวกบ่อมันตื้นครับ ตื้น รกหมดละ ถ้าทำความสะอาดบ่อ ผมว่าจะดีเลยเนี่ย จะช่วยกันเนาะ ทำความสะอาดบ่อเนาะ ไม่ต้องจกไม่ต้องอะไรก็ได้ครับผม แค่เอาพวกหญ้าอะไรออกนะ ผมว่าเวิร์กเลย ฝั่งนี้ก็เดินไม่ได้แล้วผม รกแล้ว ยามแห้งครับผม ต้นนี้ก็ชอบขึ้นตามพวกบ่อพวกอะไรครับนี่ ชอบขึ้นครับ ผมสังเกตดูทุกที่ครับผม ยามน้ำแห้งครับ ต้นนี้ก็ชอบขึ้นเลยเต็มเลยครับผม ผมก็ยังแปลกเนาะ ก็เรียกชื่ออะไร มายุรา มายุราเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจกันครับผม ฝั่งโน้นก็เดินไปได้ครับ แต่มันรกก็ท่านผู้ชม เราก็เดินแค่เฉพาะที่เราเข้าไปได้เนาะ ฝั่งโน้นก็มีบ้านคนนะ บ้านคนรวยครับ ร้างหมดแล้วเนาะ เสียดายบ้านเนาะ สร้างมา โอ้ เกือบล้านนะครับผม ล้านแหละ รกหมดแล้วท่านผู้ชม ฟัง เสียดาย นี่ครับผม พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้ว นี่ก็เวลาประมาณ 6 โมง 28 ครับท่านผู้ชม โอ้ อากาศเย็นดีครับ เมื่อวานก็ยังรกเลยครับผม แต่วันก่อนเนาะ วันก่อนจำไม่ได้กันแหละ แต่ก็เพิ่งตัดเมื่อวานนะครับนี่ เมื่อวาน ดู 3 ปีอะยังมีหนามครับนี่ ฝนก็ไปตกที่อื่นครับ ครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ ก็ห่างจากบ้านผมก็ไม่กี่เมตรเองครับ แต่ก่อนเคยบ่อนี้เคยอุดมสมบูรณ์ครับ มีปลา มีกุ้ง มีพวกอะไรก็ปูครับผม ครับเนาะ สมัยแต่ก่อนเนาะ โอ้ สมัยแต่ก่อนแบบหาง่ายอะไรง่ายครับ ไม่เหมือนสมัยนี้ครับผม วันนี้ก็โอ้โห แค่ปูกับปลานี่ก็หายากพอแรงครับท่านผู้ชม หายากมากครับผม ก่อนน้ำนี่โอ้ ไม่ขาดฝายครับผม ทุกปีไม่ขาดเลยน้ำครับผม ปีเนี่ยมันขาดอะ ขาดมัน 2-3 ปีแล้วนี่ น้ำไม่เต็มเลย ฝนตกไม่แรงครับ ถ้าว่าแรงไหม มันก็ไม่เท่าไหร่ครับผมว่า แรงแค่แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวก็หยุดยาวเลย มันจะไปตกทางอื่นแรงมากครับผม เนี่ย ผมอยากให้มันมาตก เนี่ย ดูเลยครับผม ดูสภาพบ่อครับ รกหมดแล้วเนี่ย ไม่เหลืออะไรครับ มองไปมีแต่หญ้า มีแต่หญ้า หญ้าคานั้นเลยครับผม ไป โอเคครับผม วันนี้เราก็มาอัปเดตคร่าวๆเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ ก็เลยมาตอนนี้ก็เวลา 8 โมงแล้วเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ 8 โมง พูดผิด เวลา 6 โมงครึ่งละ ไป เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเดินทางไปทำงานเนาะ วันนี้เราก็แต่งชุดทำงานเป็นที่เรียบร้อยครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย